สวัสดีครับ พบกับช่อง Sanget sanga กันอีกเช่นเคย วันนี้จะมาชมโฆษณา SINGER ช่วยผ่อนหนักเป็นเบากัน ถ้าพร้อมแล้วไปชมกันเลยครับ
ห้องอีจอยอยู่ไหน
สุดกระไดห้องฝ่ามือ
มึงจอยมึงใช่ไหมมึงใช่ไหมเหี้ย มึงอยู่นี่กันมากนะใช่ไหม กูจะเอามึงแน่ไอ้พง มึงรอกูตรงนี้ ไอ้พงมึง
เพชรครับ
งั้นมึงอีจอย
เจี๊ยบค่ะ
แล้วอีจอยอยู่ไหน
นู่นห้องฝ่ามือ
สุดกระไดห้องฝ่ามือ สุดกระไดห้องฝ่าห้องฝ่ามือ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 
ห้องฝ่ามือ
เดี๋ยว
ฮะ
มึงจะไปไหน
ลืมปิดแก๊สที่บ้านอ่ะ เฮีย
ไหวไหม
หนักเลย
SINGER ช่วยผ่อนหนักเป็นเบา
ฮะ
มีเท่าไหร่อะเรา ได้
เฮ้ย
ได้ง่ายๆด้วย
ยังไงอะ
ด้วยบัตรประชาชน ใบเดียว
จริงดิ
จริง มั่นใจได้ ว้าว
โอ้
โคโคโคเค
เย่
มีแค่บัตรประชาชนใบเดียว SINGER ให้ผ่อนหนักเป็นเบาได้ทุกอย่าง
เดี๋ยวเฮีย แล้วมือถืออะ
ผ่อนสบายสบาย
พูดเป็นเล่น
ได้ด้วย
เฮ้ย
โทร ศูนย์ สอง สอง สาม สี่ เจ็ด หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง ความสุขทุกสิ่งเป็นจริงที่ SINGER
เป็นยังไงบ้างครับ เจออะไรผิดสังเกตกันบ้างหรือเปล่า จุดที่หนึ่งโทรศัพท์ป้า โทรศัพท์ป้าแกวางเอียงๆมาตลอด แต่ดันมีอยู่ฉากหนึ่งที่โทรศัพท์กลับนอนราบลงไปอ่ะ จุดที่สองเครื่องปรับอากาศ เจ๊จอมโหดทำลายของไปเรื่อย เริ่มจากหวดกรอบรูป จากนั้นก็เครื่องปรับอากาศ ก่อนที่จะคว่ำทีวีลง สังเกตดูช้าๆ กรอบรูปบางส่วนได้หักไปเองบ้างแล้ว จากนั้นแกก็ฟาดเข้าให้ที่ทางซ้ายของเครื่องปรับอากาศ พอภาพตัดมาอีกครั้ง กลับเป็นด้านขวาที่พังยับเยิน ควันนี่ขึ้นขโมงเลยอะ จุดที่สามไมโครเวฟ ฉากแรกไมโครเวฟถูกฟาดจนประตูหลุด ของข้างๆนี่กระจัดกระจายไปหมด พอฉากถัดมาไมโครเวฟยังปกติดีอยู่ จุดที่สี่พัดลม ทีแรกพัดลมตกลงมากองกับพื้นข้างๆเก้าอี้ สักพักมันก็ขยับมาอยู่ด้านหน้าแทน แค่นั้นไม่พอ จู่ๆคอพัดลมก็หักขึ้นมาเองซะอย่างนั้นน่ะ และถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจสำหรับคลิปต่อไปนะครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ